ก็มาในบรรยากาศค่ำๆหัวค่ำเนาะก็เคลียร์เสร็จเคลียร์เคสเสร็จแล้ววันนี้เราก็มาทำการไลฟ์ในส่วนของปัญหาที่หลายๆคนมีปัญหาแล้วก็กังวลสอบถาม inbox เข้ามาบริการกันค่อนข้างเยอะนะคะในส่วนของฟิลเลอร์ใต้ตาฟิลเลอร์จริงๆแล้วที่เนี่ยเรียกได้ว่าทุกบริเวณเลยที่คนไข้เนี่ยเข้ามาบริการนะคะไม่ว่าจะเป็นขมับแก้มตอบใต้ตาลิปหน้าร่องแก้มร่องน้ำหมากกรอบหน้าคางหรือปากเองก็ตามคือทุกจุดเนี่ยคนไข้เข้ามาบริการกันค่อนข้างเยอะแต่สิ่งหนึ่งที่เรียกว่าเป็น signature ของทาง The Wish Clinic เลยเนี่ยก็คือเป็นฟิลเลอร์ใต้ตาเพราะว่าฟิลเลอร์ใต้ตาของเราเนี่ย เรียกได้ว่าเราเน้นแบบเป็นธรรมชาติไม่เป็นก้อนยิ้มแล้วไม่มีก้อนเกิดขึ้นสวยแบบไม่พลาด เสียงเสียงเป็นยังไงบ้างคะสะท้อน หรือยังไงเอ่ย เสียงชัดดีไหมคะ
เสียง ฟัง
มีปัญหากับเสียงนิดนึง วันนี้นะคะเราก็จะพิเศษกว่าวันอื่นๆนะคะเราก็จะมีเคสรีวิวที่ดูด้วยอันนี้นะคะเติมไปแล้วครึ่งหน้าเราจะมาดูรีวิวกันใกล้ๆว่าหลัง ใครเข้ามาแล้วส่งเสียงนิดนึงไลฟ์นี้เราไม่มาแบบเล่นๆนะไลฟ์นี้เรามาแบบมีของมาแจกด้วยสำหรับคนที่ซื้อโปรโมชั่นของฟิลเลอร์ใต้ตา Restylane นะคะสองซีซีขึ้นไปปกติแล้วต้องซื้อสามนะคะแต่ว่าสำหรับคนที่ดูไลฟ์เนี้ยซื้อสองซีซีขึ้นไปเราก็จะแถมนี่ ไฮโซหรูหรามากเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางของ
เสียงมันสะท้อน
Restylane นี่อันนี้เห็นไหมคะ
จะได้ยิน
เห็นไหมเอ่ย Restylane อ่ะอันนี้นะคะก็เป็นกระเป๋าของจากบริษัท Restylane นะคะ เรียกได้ว่าสวยมาก เลอค่ามากอันนี้แบบดูแบบพกพาไปไหนก็ดูไฮโซมากๆเลย อันนี้เป็นอภินันทนาการเป็นโปรโมชั่นร่วมกันของคลินิกกับบริษัท Restylane นะคะ
นั่นนะ
เป็นยังไงบ้างเอ่ยชัดไหมคะ เสียงกล้อง ทำไมเสียงมันดังมากเลยอะคะ
เสียง
เปิดประตูหน่อย โอเคอ่ะจะกล้องน้อยลงแล้ว เสียงกล้องเยอะอยู่ไหมคะ ฮัลโหลได้ยินไหมคะชัดไหมคะ กล้องอยู่ไหมคะ อ่ะเราจะพูดกันไปเรื่อยๆนะคะ
ได้ไหมคะ
ก็ได้แล้วเนาะไม่ต้องมาเนาะอ่ะโอเคเริ่มเลยแล้วกัน
ได้
จะได้เสร็จให้ทันเวลาของเราอ่ะหัวข้อแรกกันเลยดีกว่าเรื่องของร่องใต้ตาใต้ตาลึกใต้ตาคล้ำ ขอสไลด์หน่อยค่ะ โอเคก็ปัญหาในส่วนของร่องใต้ตานะคะใต้ตาลึกใต้ตาคล้ำนะคะก็จริงๆแล้วอ่ะมันก็แยกกันเนาะว่าร่องใต้ตาลึกหรือใต้ตาคล้ำเนี่ยมันมีสาเหตุจากอะไรได้บ้างนะคะแต่ คือทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยจริงๆแล้วก็มีสาเหตุกว้างๆนะคะหนึ่งเรื่องของภูมิแพ้สองเรื่องของเส้นเลือดฝอยที่บริเวณตานะคะสามเรื่องของร่องใต้ตา
ฟังไม่รู้เรื่องข้างนอกเลย
คราวนี้เราก็มาดูกันในส่วนของร่องใต้ตา ต่อไปเป็นเรื่องของร่องใต้ตานะคะว่า ร่องใต้ตาเนี่ยเกิดจากอะไร ร่องใต้ตานะคะก็เกิดจากกระดูกเบ้าตานะคะกระดูกหน้าแก้มตรงนี้มีความยุบตัวลงนะคะทำให้เกิดเห็นตรงนี้มันเป็นแอ่งเวลาก้มหน้าส่องกระจกตรงนี้มันจะโบนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย มันอาจจะเกิดเรื่องของเอ็นกล้ามเนื้อที่หย่อนตัวลง ทำให้เกิดเห็นเรื่องของถุงใต้ตาเรื่องของร่องใต้ตาที่มีความยาวมากๆเลยยาวจนมาถึงแก้มช่วงนี้นะคะแล้วก็ถุงใต้ตาที่มันไม่กระชับมีความปลิ้นออกมานะคะ และในส่วนของความคล้ำเกิดจากอะไรได้บ้างความคล้ำใต้ตานะคะความคล้ำใต้ตาเนี่ยก็เกิดจาก การที่ร่างกายขาดสมดุลอดนอนนอนน้อยพักผ่อนไม่พอหรือว่าผิวหนังบริเวณใต้ตามีความบาง คนที่ผิวบางเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิดความคล้ำได้ง่ายมากกว่าเคสทั่วๆไปนะคะแล้วก็บริเวณผิวใต้ตามีเรื่องของผิวแห้งร่วมด้วยก็ทำให้ เกิดการระคายเคืองหรือว่าคนคนที่ในคนที่ตาแห้งค่ะก็จะมีพวก allergic rhinitis ภูมิแพ้อย่างหนึ่งเนาะก็จะทำเอ่อ allergic conjunctivitis นะคะก็คือภูมิแพ้ที่ตาเนี่ยเขาก็จะมีการขยี้บริเวณตาบริเวณรอบตาทำให้เกิดการเสียดสีทำให้เกิดเรื่องของรอยคล้ำได้นะคะ คราวนี้การเติมการที่เราจะแก้ปัญหาองค์รวมเรื่องของร่องเรื่องของความคล้ำโดยทั่วไปเนี่ยเราอาจจะแก้ในส่วนของการเติมฟิลเลอร์นะคะซึ่งจริงๆแล้วจริงๆก็ต้องนั่งแยกก่อนว่าปัญหาคืออะไรเพราะว่าปัญหาเรื่องของใต้ตาเนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเรื่องจากภูมิแพ้ ขอสไลด์ได้นิดนึงนะคะถ้าเกิดจากเรื่องของความภูมิแพ้ค่ะเราก็อาจจะใช้ยาเป็นพวกยาทาในกลุ่มพวก whitening หรือการทำพวกเลเซอร์นะคะลดเม็ดสีในส่วนของความคล้ำบริเวณรอบดวงตาได้นะคะหรือในกรณีที่ความคล้ำเกิดจากเส้นเลือดบริเวณเส้นเลือดฝอยบริเวณรอบดวงตาค่อนข้างเยอะเนี่ยเราก็สามารถรักษาโดยการใช้เลเซอร์ที่จำเพาะในส่วนของเส้นเลือดหรือการเติมฟิลเลอร์เพื่อแยกชั้นระหว่างเส้นเลือดกับผิวหนังชั้นบนเพิ่มความหนาของผิวบริเวณรอบดวงตาทำให้เกิดความคล้ำน้อยลงนะคะแล้วก็ร่องลึกเนี่ยสามารถเติมเต็มได้โดยการเติมฟิลเลอร์นะคะเพื่อเติมเต็มในส่วนร่องหรือกระดูกที่ยุบตัวลงตามอายุที่มากขึ้นนะคะ ได้ยินกันบ้างไหมคะเนี่ย โอเค โอเคแล้วก็สไลด์ต่อไปนะคะก็คือการแก้ปัญหาด้วยฟิลเลอร์นะคะ ฟิลเลอร์คืออะไรฟิลเลอร์ก็คือเป็นสารอย่างหนึ่งนะคะที่ที่เราใช้กัน เรียกว่าปลอดภัยผ่านอย.สารที่ใช้กันเนี่ยก็จะเป็น hyaluronic acid นะคะสารตัวนี้จะมีอยู่ในผิวของเราอยู่แล้วแต่ว่าสารที่เติมเข้าไปเนี่ยเป็นสารที่เสมือนกับสารที่อยู่ในผิวของเรามีความปลอดภัยสูงผ่านอย.คือเราต้องเลือกตัวที่เรียกว่าผ่านอย.สลายหมดไม่ตกค้างแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าความบริสุทธิ์ค่อนข้างสูง แล้วก็ คือเลือกให้เหมาะสมกับตำแหน่งและปัญหาที่จะเติมไม่ใช่ว่าฟิลเลอร์รุ่นใดรุ่นหนึ่งสามารถเติมเต็มได้ทั้งหน้าทุกบริเวณอันนี้ไม่ใช่เพราะว่าโมเลกุลของฟิลเลอร์เองอะก็มีผลในเรื่องของการแก้ปัญหาในส่วนของต่างๆเช่นถ้าเราทดแทนในส่วนของกระดูกที่ยุบตัวไขมันที่ฝ่อตัวเราอาจจะต้องเลือกโมเลกุลที่มีขนาดกลางถึงใหญ่ขึ้นมาเรียกได้ว่าโมเลกุลที่อยู่ได้นานหนึ่งถึงสองปีอันนี้จะช่วยในการเสริมฐานเสริมในส่วนที่พร่องให้เต็มได้มากขึ้นอย่างบริเวณของใต้ตาเนี่ยเราก็จะมีรุ่นให้เลือกหลายรุ่นมากมายนะคะในส่วนของการเติมเพื่อทดแทนในส่วนของกระดูกที่ยุบตัวเอ็นกล้ามเนื้อที่หย่อนนะคะหรือว่าถุงใต้ตาที่ห้อยเราก็สามารถใช้โมเลกุลที่มันเป็นขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ในการแก้ปัญหา เสร็จแล้วเราก็มาเก็บในส่วนของโมเลกุลที่เป็นโมเลกุลเบาเก็บรายละเอียดเล็กๆในส่วนของร่องตื้นๆความคล้ำบริเวณบ่าตาที่บุบตัวแล้วก็ใช้โมเลกุลที่ขนาดเบามากๆเพราะว่าผิวบริเวณรอบดวงตาค่ะ มีความบางมากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถใช้โมเลกุลที่มีขนาดใหญ่หรือขนาดกลางได้นะคะต้องใช้โมเลกุลที่จำเพาะคือโมเลกุลที่เบามากๆเกลี่ยผิวบริเวณรอบดวงตาทำให้มีความ smooth มีความเนียนเก็บร่องเก็บรายละเอียดริ้วเล็กๆได้ดีมากๆเลย การเติมมันก็จะมีเทคนิคนะคะมันก็จะมีเน้นในเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลักเลยแล้วก็ก่อนที่เราจะเติมเนี่ยเราต้องประเมินคนไข้ก่อนว่าบริเวณรอบดวงตาเนี่ยมีกล้ามเนื้อความแข็งแรงของกล้ามเนื้อบริเวณกล้ามเนื้อรอบตาแข็งแรงขนาดไหนบริเวณถุงใต้ตามากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราจะมีรูปรีวิวเคสนะคะ ขอรีวิวหน่อยค่ะ โอเคอันนี้ก็เป็นรีวิวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของความคล้ำร่องใต้ตานะคะแล้วก็ทำการเติมเต็มด้วยฟิลเลอร์ไป โอเค เป็นไงคะเนียนกริบมากเลยแต่จริงๆแล้วค่ะปัญหาของแต่ละคนไม่เหมือนกันการเลือกฟิลเลอร์ยี่ห้อรุ่นต่างๆก็จะแตกต่างกันไป คือเวลาคนไข้เข้ามา consult ปรึกษาค่ะหมอก็จะแนะนำรุ่นต่างๆให้คนไข้เลือกเหมาะสมกับปัญหาผิวคนไข้ก็เลือกได้เลย ต่อไปขอดูเคสวันนี้หน่อยละกันค่ะ โหเหนื่อยอันนี้เหนื่อยมากเลยน่าเหนื่อยมากเลย ขออนุญาตรอสักครู่นะคะ
เสียง
ก็จะสังเกตได้ว่านะคะใต้ตาบริเวณข้างนี้นะคะ ขยับขอนิดนึง ขยับตัวขยับตัว โอเคเราดูในรูปไปแล้ว ใต้ตาข้างข้างขวาเป็นข้างที่เติมเต็มเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ อันนี้เติมแล้วอ่า เต็มมากกว่าข้างหนึ่งจะสังเกตว่าอันนี้ในรูปในรูปด้านด้านด้านนี้นะคะเราเติมให้ดูหนึ่งข้างก่อนนะคะให้เห็นการเปลี่ยนแปลงหลังทำทันทีว่าเติมแล้วเป็นยังไงบางคนกังวลมากๆเลยเติมแล้วจะเขียวไหมบวมช้ำหรือเปล่าใช้ชีวิตประจำวันได้หรือเปล่าอันนี้เป็นรูปหลังทำเสร็จเมื่อสักครู่เลยว่าเฮ้ยใต้ตาดีขึ้นมากๆเลย อืม อันนี้ใต้ตาก็จะดีขึ้นมากๆเลยหลังทำทันที เป็นไงบ้างคะเจ็บไหมคะ ไม่เจ็บเลยอ่าแล้วก็หลังทำนะคะก็จะมีแค่รูเปิดรูเข็มแค่นิดเดียวหนึ่งรูนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยเรียกได้ว่าไม่ต้องพักฟื้นไม่เขียวบวมช้ำใช้ชีวิตได้ตามปกตินะคะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือเว้นในส่วนของรูเข็ม เว้นในส่วนของรูเปิดของเข็มประมาณงดแต่งหน้าทาครีมประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ อันนี้ชัดไหมคะ ชัดนี่คือ ชัดนี่คือเคสรีวิวชัดไหมคะ ส่วนเสียงถ้าไม่ชัดก็ช่าง
ต่อเลยค่ะ
โอเค ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาไลฟ์กันสั้นๆนะคะ เสร็จแล้ว พรุ่งนี้เราจะมาลงเคสรีวิวให้ดูกันแล้วกันเนาะว่าหลังทำเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างอืม วันนี้ตอนแรกเราจะไลฟ์ให้เสร็จแต่ว่ามีติดขัดบางประการในส่วนของเสียงเอ่ยภาพเอ่ยเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เรามาดูกันว่าเฮ้ย เคสหลังทำเสร็จแล้วสองข้างเป็นยังไงสวยขนาดไหน อืมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าว่างเดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ดูว่าหลังทำเสร็จแล้วเป็นยังไงกันบ้างเนาะ โอเค